ตรงตรงปกอรุณนะฮะตรงซอยอรุณสิบเอ็ดนะ
ครับ ครับผม
เราก็จะอัญเชิญจากจากที่กะฉ่อนไป
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีงานสงกรานต์
อืม
หรือใครก็ได้ที่ศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
คือคืออยากจะมาขออัญเชิญจากเราเราก็ยินดีให้ให้ไปร่วม
เยี่ยมครับ
อ่านะครับอ่านี่ก็คือสององค์หลักนะฮะ
ครับผม สองแล้วครับครับผม
แล้วก็ วัดหูช้าง
อืม
ก็มีความศรัทธาเหมือนกันเจ้าวาดวัดหูช้าง
ครับ
ก็เอ่อจะเอ่ออัญเชิญไปไว้ที่วัดหูช้างอีกหนึ่งองค์
สามแล้ว
อ่าก็เป็นสามแล้ว
และอีกเจ็ดองค์ที่เหลือครับ
แล้วก็มีวัดบางแวกอีกหนึ่งองค์
ครับผม
อ่านะและอีกองค์หนึ่งไปไกลเลยครับไปวัดพนมวัน
ที่ไหนครับ โอ้โห
อยู่อยู่ลพบุรีครับอ่านะฮะแล้วก็อีกอีกสององค์เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็มีคนที่เขาศรัทธานะ
ครับผม อืม ครับ
ก็มีคุณหนุ่ยเจ้าของเอ่อกาแฟโบราณตามมังกรบิน
เซียนุยเซียนุย
อ่าเสยหนุ่ยก็จะไปไว้ที่โรงงานเขาหนึ่งองค์
ครับผม
แล้วก็คุณชุนคาวบอยชลบุรีก็จะไปไว้ที่ตลาดดอนหวายอีกหนึ่งองค์นะส่วนที่เหลือเราก็จะดูตามความเหมาะสมว่ามีใครศรัทธาอยากจะได้ไปนะฮะแต่ต้องเอาไปเอาไปกราบไหว้นะไม่ใช่เอาไปเก็บถ้าเราไปเก็บเราไม่ให้
อืม อืมอืม อืม และให้ เอาไปให้ประชาชนกราบไหว้และเป็นประโยชน์
ถูกต้องถูกต้อง
อื
นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆ
ม ครับผม
นะในในเมื่อเราเราสร้างรูปหล่อแล้วในคราวเดียวกันเลยเนี่ยเราก็จะสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นมาเลย เหรียญขึ้นมาเนี่ยเราจะสร้างสร้างไว้แจกฟรี
อืม แจกฟรี
แจกฟรีเพื่อให้ประชาชนที่ศรัทธาใน
โอ
ในองค์สม้เด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย
อืม
จะได้มีเอาไว้ติดตัว
อืม
อ่าไว้ติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเปียก
ครับผมอ๋อแจกฟรีด้วยนะครับ
ครับผมครับ ใช่ใช่
แล้วได้ข่าวว่าเฮียโตกับในห้างวิทย์วารุณนี่ก็หมดกันเป็นล้านๆเลยใช่ไหมครับคนละ
อ๋อ
นะ
ไม่ไม่ต้องไปพูดเรื่องเงินนะคุณคุณเปียก
<laughs> ไม่ไม่
คือคือผมกับเพื่อนผมเนี่ยเคยจนกันมาก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เราพอมีขึ้นมาบ้างนะ
จับ
เราก็อยากจะคืนกำไรให้สังคมเราก็จะทำอะไรที่ให้มันเป็นประโยชน์
เอาละครับ อื
ประโยชน์ก็คือว่าทุกคนเนี่ย
ม
ก็คือได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยก็เลยดำริกันคือนี่คือที่มาของการสร้างรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณ
อืม โอ้โหสุดยอด
แล้วก็มีเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินที่เอาไว้แจกครับผม
สุดยอดมากครับเอ่อเฮียครับ
ครับ ครับผม
ได้ข่าวว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้ปลุกเสกก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม
มันมันยังไงครับเฮีย
คือคือคือ แหมผมไม่อยากจะสร้างกระแสนะฮะเพราะว่าจริงๆผมสร้างเอาไว้แจกไม่ได้ไปขายใครก็เลยไม่จำเป็นต้องไปสร้างกระแส
ครับ อืมอืม อืม
แต่แต่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ทางโรงหล่อเนี่ย
ครับ
เขาทราบดีว่าเกิดเกิดประสบการณ์ก็คือมันจะมีตะกรุดทองคำ
อืม อืม
ของเพื่อนผมเนี่ยคุณวิทย์เนี่ย
ครับ
เขาไปหลอม
อืม
ปรากฏว่าไม่ละลายนะฮะพูดแล้วก็แต่พอดีวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืม ครับ
แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือคุณกุ้ง
อืม
แล้วก็คุณเชษเนี่ย แต่ว่าด้วยความตกใจเขาก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้แต่แต่ว่ารู้สึกก็มีการสัมภาษณ์ไปแล้วนะฮะ
อืม ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวลองลองไปลองไปไปเปิดดูในของกะฉ่อนนะครับคุณเปียก
อ่าก็ก็มีการถ่ายทำมาแล้วครับผมไปถ่ายทำมาแล้วซึ่งอ่าคนที่ยืนยันนะครับได้ก็คือคุณสมยศเจ้าของโรงโรงหลอมเองเลย
อืม ครับ
อ่าสัมภาษณ์สดแล้วก็ติดตามทางคลิปได้นะครับอืมเอาละครับท่านผู้ชมครับแม่